สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน หมอเอกนะครับ วันนี้หมอเอกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเงินสี่ด้านนะครับ เงินสี่ด้านเนี่ย มีใครเคยได้ยินหรือว่าใคร ถ้ามีใครเคยได้ยินกด1ใครที่ไม่เคยได้ยินกด2นะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยครับ ว่าเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินกด1เนาะ ไม่เคยได้ยินกด2นะครับ ก็ ในเรื่องของเงินสี่ด้านเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เงินสี่ด้านเนี่ยมันเป็นลักษณะก็คือเป็นการแบ่งประเภทของการหาเงินของคนในโลกนี้นะครับ ออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทนะครับ คนทั้ง 4 ด้านนี้นะครับจะมีประเภทอะไรบ้างนะครับ ต้องให้เครดิตกับคนที่เขาคิดก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเอา ในเรื่องของทฤษฎีของเงิน4ด้านนี้นะครับ มาจากไหน ก็คือเอามาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ของคนที่ เขียน Rich Dad Poor Dad อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เป็นหนังสือจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นหนังสือที่แปลไปทั่วโลกเลยอะไรเงี้ยครับ หนังสือตัวนี้เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษว่า Rich Dad Poor Dad นะครับ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยจะชื่อว่า พ่อรวยสอนลูกนะครับ พ่อรวยสอนลูกเนี่ยจะมีหลายเล่มมากๆ จะมีหลายภาคมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยิบให้ดูเนาะว่าหนังสือที่ผมมีนะตอนนี้เนี่ย จริงๆผมมีหนังสือ Rich Dad Poor Dad อยู่หลายเล่มนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมลองหยิบมาให้ดูก่อนเนาะ ก็จะมีเล่มนี้ครับ เล่มนี้เนี่ย เป็นเล่มที่ผมมีอยู่ก็คือเป็น Why A Students Work for C Students นะครับ ก็คือเป็นหนังสือที่เขียนว่าถ้าแปลเป็นไทยก็เรียนไม่เก่งเป็นเจ้านาย เรียนแทบตายเป็นได้แค่ลูกจ้างนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้เขียนโดยโรเบิร์ต คิโยสกินะครับ ก็ พี่หนุ่มมันนี่โค้ดแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยก็เป็นผู้เรียบเรียงแล้วก็เป็นผู้แปลนะครับ เป็นผู้แปลหนังสือทุกๆภาคของโรเบิร์ตคิโยสกิเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ทีนี้เนี่ย มาเรามากลับเข้าสู่ในส่วนของ เรื่องของเงินสี่ด้านนะครับ เงินสี่ด้านเนี่ยมันจะมีทั้งหมดตามชื่ออะไรก็คือสี่ด้าน มันก็จะมี E นะครับ อันนี้เป็นตัวย่อเนาะ เป็นตัวย่อทางภาษาอังกฤษก็คือมี E นะครับ มี S นะครับ มี B นะครับ แล้วก็มี I นะครับ เป็นตัวย่อว่า E S B I นะครับ ทั้ง 4 ด้านนี้เนี่ย จะแบ่งออกเป็น2ด้านหลักๆก็คือคนฝั่งซ้ายเขาจะเรียกว่าคนฝั่งซ้าย นะครับลองเดี๋ยวหมอเอกจะค่อยๆพยายามค่อยๆพูดแล้วกันเนาะกับคนฝั่งขวานะครับคนทั้งสองฝั่งเนี้ย มีความแตกต่างกันยังไง นะครับคนทั้งสองฝั่งนี้เนี่ย จะมีความแตกต่างกันในหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเภทของเงินที่หา แล้วก็ หมายถึงว่าเงินแหล่งรายได้ครับแหล่งรายได้ของเงินที่ได้มานะครับเรื่องของการลงแรงนะครับลงแรงที่ทำงานเข้าไปนะครับ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของทางภาษีอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแตกต่างกัน อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ คนด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นด้าน E แล้วก็ด้าน S นะครับ E คืออะไร E ย่อมาจาก employee employee เนี่ยก็คือเป็นลูกจ้างนะครับลูกจ้างที่เกิดลูกจ้างก็คือเป็นคนที่ ทำงานประจำพูดได้ง่ายว่าไปทำงานประจำอย่างเงี้ยครับก็คือในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยทำงานประจำเนี่ยมันก็จะมีแบ่งออกเป็นย่อยๆ2อันก็คืออาจจะเป็น E ก็คือเป็นทำงานประจำเป็นลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นขององค์กร เอกชนหรือว่าเป็นองค์กรของภาครัฐอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นลูกจ้างนะครับเนาะE จะแบ่งเป็น2อันก็คือเป็นพวกที่รับเงินเดือนนะครับรับเงินเดือนพอถึงสิ้นเดือนก็จะได้เงินเดือนออกมา ตามที่ตกลงกับนายจ้างหรือว่าตกลงกับองค์กรนั้นๆอะไรเงี้ยครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นพวก คนที่ทำงาน ได้ค่าคอมมิชชั่นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกเซลล์นะครับเนาะ E เนี่ย ข้อดีของการเป็น E หรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า employee เนี่ยข้อดีก็คือว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคิดว่ามีความมั่นคง มีความมั่นคงทางการงาน ค่อนข้างสูงเพราะคุณแบบคุณก็ทำงานไปอะไรเงี้ยครับพอคุณทำงานไปพอถึงสิ้นเดือนองค์กรนั้นๆหรือหน่วยงานนั้นๆเขาก็จะจ่ายเงินให้คุณถูกไหมครับทีนี้เนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย หมอเอกอะในส่วนตัวหมอเอกนะหมอเอกต้องพูดว่าส่วนตัวหมอเอกก่อนว่าหมอเอกคิดว่ามันไม่ได้มั่นคง ที่มันไม่ได้มั่นคงเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะทำงานหน่วยงานไหนถ้าคุณทำงาน เหมือนกับว่าทำงานไม่ดีหรือคุณทำงานไม่ตามเป้าหมายขององค์กรที่องค์กรเขาต้องการให้คุณเป็นเงี้ยครับทีนี้เนี่ยคุณก็อาจจะโดนไล่ออกหรืออาจจะโดนมีการเตือนว่าคุณทำงานไปแล้วเนี่ยเอ๊ะคุณทำงานไม่ดีนะมีการตักเตือนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ความมั่นคงอ่ะหมอเอกมองว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมั่นคงจริงๆหรอสำหรับการเป็น E เป็น employee หรือว่าเป็นลูกจ้างเพราะในส่วนตัวหมอเอกมองว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆบนโลกมันมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะตกงานอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็น ฟรีแลนซ์คุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆเป็นเจ้าของธุรกิจ ขนาดเล็กขนาดกลางหรือ SME คุณจะเป็น นักลงทุนทุกอย่างมันมีการขึ้นลงได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับในความรู้สึกของหมอเอกนะ อันนี้คือคนส่วนใหญ่เขาจะคิดว่ามันมีข้อดีก็คือว่าข้อดีเนี่ยมันสามารถที่จะเหมือนกับว่าได้เงินได้มีความมั่นคงนะได้เงินมาทุกๆเดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ E เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเวลาถ้าจะกู้สินเชื่อธนาคารอะไรเงี้ยครับ จะกู้ได้ค่อนข้างง่ายกว่า กู้ได้ค่อนข้างง่ายกว่า ง่ายกว่าคนที่ทำงานที่เป็น ประกอบอาชีพอิสระหรือว่าคนที่เป็นเหมือนกับว่าเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยครับก็จะกู้ได้ค่อนข้างง่ายกว่านี่คือ E นะครับแต่ข้อเสียก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะเหมือนกับไปบอกเจ้านายว่า คุณอยากจะเพิ่มเงินเดือนให้เพิ่มขึ้น ตอนนี้คุณรับอยู่ 15,000 คุณเดินไปบอกเจ้านายหรือว่าไปบอกทีม HR ขององค์กรเลยว่า เหมือนกับผมขอเดือนเนี้ย 25,000 ได้ไหมอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคุณไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะ นะครับนี่คือข้อก็เป็นข้อเสียนะครับแต่ข้อดีก็คือคุณอาจจะไม่ต้องลงแรงเยอะไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยครับกับการทำงานเพราะว่ายังไงเดี๋ยวพอ ช่วงสิ้นเดือนคุณก็ได้รับเงินละนะครับประเภทที่2นะครับของด้านซ้ายนะครับก็คือเงินสี่ด้านประเภทที่2เนี่ยเป็นด้าน S หรือว่า self employed self employed คืออะไรก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ใช่เจ้าของกิจการแต่ว่าคุณเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์คนที่ทำงานแล้วคุณจ่ายเงินให้ตัวเองนะครับเช่นคุณ เปิดร้านขายของนะครับหรือว่าคุณเป็นช่างภาพอิสระ คุณเป็นหมอแล้วคุณเปิดคลินิกอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น S เพราะว่า คือเป็นธุรกิจของคุณคุณใช้ แรงของคุณน่ะ แลกกับรายได้หรือว่าแลกกับเงินที่คุณได้มาอย่างเงี้ยครับข้อดีของการเป็น S เนี่ยก็คือยิ่งคุณทำเยอะ คุณก็จะได้เงินเยอะ ยิ่งคุณพยายามลงแรงเยอะๆคุณยิ่งจะได้เงินเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นลักษณะของคนที่เป็นด้าน S นะครับหรือว่าเป็นส่วนใหญ่ด้าน S เนี่ยมักจะเป็นคนที่ถ้าเป็นการประกอบธุรกิจนะครับหรือว่าทำกิจการส่วนตัวก็มักจะเป็นพวก SME SME คืออะไรก็คือเป็นคนที่ทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กกับกลางอะไรเงี้ยครับไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่อะไรเป็นธุรกิจส่วนตัว ที่คุณสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องของการขอสินเชื่อเนี่ยก็อาจจะยากขึ้นถ้าเทียบกับการที่ คุณเป็น E หรือว่าคุณเป็นลูกจ้างนะครับคุณจะ เสียในส่วนคุณจะ ได้ในเรื่องของการหา ขอสินเชื่อ หรือว่าขอ OPM จากธนาคารเนี่ยมันก็จะได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของ S นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปพูดทางด้านขวากันนะครับ ด้านขวาคือคนฝั่งขวาเนี่ยเขาเรียกว่าฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาคืออะไร คนฝั่งขวาเนี่ยก็คือจะเป็นคนด้านที่มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น เสียภาษีน้อยลง นะครับ หาเงินได้เยอะขึ้น สามารถเอาเวลาไปทำในเรื่องที่คุณต้องการมากขึ้น ไปโฟกัสกับสิ่งที่ชีวิตคุณต้องการมากขึ้น นะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านขวานะครับเงิน4ด้านอันที่3นะครับก็คือ B นะครับการที่คุณเป็น B B ก็คือย่อมาจาก Business Owner Business Owner เนี่ยก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะใช้ OPT นะครับ OPT นะครับย่อมาจากอะไรก็คือ Other People's Talent หรือนะครับ อาจจะย่อว่าเป็น other people's time นะครับ other people's talent ก็คือใช้ความสามารถของคนอื่น ดึงคนเก่งๆมาทำงานให้กับเรา นะครับ รักษาคนเก่งๆไว้ด้วยเงินเดือนสูงๆนะครับ หรือ OPT ก็คือ other people's time ก็คือเป็นการใช้เวลา ไม่ใช่เวลานะครับ เวลาของคนอื่นเนี่ยมาทำงานแทนเรานะครับ จะบอกให้เห็นภาพก็คืออย่างเช่น ธุรกิจนะครับแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อนะครับที่มี ทุกที่ในประเทศไทยนะครับขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งที่ถือว่าเป็นการใช้ other people's time ก็คือการใช้เวลาของคนอื่นมาทำงานให้คุณ คุณลงเงิน นะครับ แล้วคุณก็ เป็น เหมือนหัวหน้าบริษัท หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ แล้วมีคนมาทำงานให้คุณ คุณก็เอาเวลาของคุณเนี่ยไปทำอย่างอื่นแทน นะครับ ข้อดีก็คือจะตามชื่อเลยว่าคือคุณใช้ OPT หรือคุณใช้เวลาคนอื่นทำงาน คุณสามารถเอาเวลาของคุณที่เหลืออยู่เนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ เช่น คุณอยากจะไป อย่างเช่นงานอดิเรกของคุณคือชอบปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยครับ งานอดิเรกของคุณคือ ชอบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณก็สามารถที่จะ ไปท่องเที่ยวได้ หายตัวไปที่ไหนไกลๆได้ เป็นหลักวันหลัก อาทิตย์ หลักเดือนหลักปีคุณสามารถหายไปได้ ธุรกิจมันก็สามารถที่จะ ดำเนินไปได้โดยที่ไม่ต้องมีคุณก็ได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของ ข้อดีของ B แต่ข้อที่เป็น จะเรียกว่าเป็น ข้อเสียได้ไหมคือเป็นจุดที่คนส่วนต้องใช้คำว่าเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้เพราะว่าการเป็น B เนี่ย ก็เป็นการที่ใช้ต้นทุนค่อนข้างสูง นะครับต้นทุนในเรื่องของการเป็น B ซะส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงเช่นสมมุติว่าถ้าคุณอยากจะ ซื้อแฟรนไชส์หนึ่งของร้านสะดวกซื้อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็ต้องใช้เงินเป็นหลักหลายล้าน อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็มีค่อนข้างน้อยคนที่จะมีเงินหลักหลายล้านเนาะอันนี้ต้องพูดก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แต่มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละครับแต่หลายๆคนเนี่ยซึ่งตัวหมอเอกเองหมอเอกก็อยากเป็น B หรือไม่ก็เป็น I เดี๋ยวจะเล่าให้ I เล่าเรื่อง I ให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า I มันคืออะไร หลายๆคนในโลกนี้ต้องใช้คำว่าในโลกนี้อยากเป็น I อยากเป็น business owner นะครับเพราะว่า แต่จริงๆแล้วที่มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ถ้าคุณพยายามมากพอถ้าคุณใส่ใจทุ่มเทมันมากพออะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็สามารถที่จะได้ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองว่ายาก นะครับเพราะหมอเอกมองว่าการทำเรื่องยาก เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีก็คือว่าข้อดีของการทำเรื่องยากเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ คู่แข่งมันน้อย คู่แข่งในเรื่องของการที่จะทำเรื่องยากมันน้อยเพราะว่าคนมีความรู้สึกว่า มันใช้แรงเยอะมันใช้ความพยายามเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันได้อะ มันดีมาก นะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับอันนี้อัดคลิปมาจะ15นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวสั้นๆนะครับสุดท้ายก็คือด้านสุดท้ายด้านที่4ครับเงิน4ด้านด้านที่4ก็คือ I คือ investor investor ก็คือเป็นนักลงทุน นักลงทุนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นในกลุ่มเช่นคุณลงทุนในตลาดหุ้นคุณลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คุณลงทุนใน เงินดิจิตอล หรือว่าเป็น digital money ก็คือเป็นพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรเงี้ยครับเป็นพวกเหรียญต่างๆที่ออกมาหลายๆเหรียญอะไรเงี้ยครับคือคุณ ใช้เงินทุนอาจจะเป็นของคุณเองหรือว่าอาจจะเป็นเงินทุนของคนอื่นอะไรเงี้ยครับ ไปลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์หรือว่าคริปโตเคอเรนซีแล้วคุณก็ได้เงินเข้ามานะครับได้ผลกำไรถ้าเป็นมันแล้วแต่เนาะว่าคุณไปลงทุนในไหนเช่นสมมติว่าคุณลงทุนในหุ้น คุณก็จะได้ในส่วนของกำไรส่วนต่างคุณก็จะได้เรื่องของพวก เปอร์เซ็นต์ปันผลหุ้นอะไรเงี้ยครับลงทุนอสังหาก็เช่นเดียวกันครับคุณก็อาจจะได้ในเรื่องของค่าเช่ามาหรือว่าคุณอาจจะได้ในรูปแบบของกำไรส่วนต่างถ้าคุณแบบว่าซื้อขายขายอะไรเงี้ยครับคริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเงิน4ด้านที่หมอเอกมาสรุปให้ฟังนะครับอาจจะยาวไปนิดเนาะในคลิปนี้นะครับแต่ว่ายังไง ทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับยังไงถ้าสมมุติว่าทุกคลิปทุกไลฟ์ไม่ใช่ไลค์ทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับก็ยังไงหมอเอกฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้หมอเอกเนี่ย ทำคลิปอะไรในด้านไหนนะครับก็ หมอเอกก็จะมาทำ อยู่เรื่อยๆเนาะจะมาลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับแต่หลักคลิปที่หมอเอกทำก็มักจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินนะครับในเรื่องของ สุขภาพสัตว์เลี้ยงนะครับในเรื่องของภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่หมอเอกแบบว่า แล้วก็เป็นเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่หมอเอกแบบศึกษาอยู่แล้วก็มีความรู้ในด้านนี้นะครับในระดับที่สามารถที่จะมาอัดคลิปบอกให้ทุกคนได้อะไรเงี้ยครับยังไงวันนี้หมอเอกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย